สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านมาชมบ้านนะคะ ในย่านของลำลูกกาคลองสามกันบ้างค่ะ ที่นี่กับโครงการ Vista View โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่คลองสามลำลูกกาปทุมธานีค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้บ้านที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบายในย่านของจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่นี่อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับเซียร์รังสิตอีกด้วยค่ะ และก็แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติภายในโครงการแห่งนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีทั้งสวนหย่อมค่ะ มีสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำและฟิตเนสด้วย เงียบสงบมากๆค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านนะคะ ที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบายแล้วนะคะ แล้วก็เงียบสงบแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับโครงการแห่งนี้เขามีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมมากๆค่ะ ดูแลคุณด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกับกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ พูดขนาดนี้แล้วอยากจะรู้ว่าในบ้านน่าอยู่ขนาดไหน ตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับบ้านหลังที่โบจะพามาชมกันวันนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับสองห้าศูนย์ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ และก็ยังมีพื้นที่บ้านโดยรอบแบบเหลือๆเลยค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้านะคะ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ และเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับห้องโถงกว้างแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ห้องโถงตรงนี้คุณสามารถทำเป็นมุมรับแขกได้นะคะ ซึ่งจะวางเป็นโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่ หรือว่าจะวางเป็นตู้โชว์ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะถัดมาส่วนด้านในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ให้คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ หรือว่าใครอยากจะ built-in เฟอร์นิเจอร์นะคะ อย่างเช่นพวกเคาน์เตอร์นะคะ เอาไว้เป็นที่เตรียมอาหารก็ได้เหมือนกันค่ะ และเดี๋ยวโบพาไปดูห้องครัวกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องครัวนี้นะคะ ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ แล้วก็ห้องครัวนี้นะคะ จะมีอีกหนึ่งประตูเชื่อมต่อออกไปด้านหลังของตัวบ้านเลยค่ะ ส่วนด้านหลังตัวบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีการปูพื้นแล้วก็ทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณสามารถทำครัวไทยด้านนอกได้นะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างเอาไว้ตากผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ ชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ จะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย และมีห้องอาบน้ำให้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งประตูด้านข้างโบตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูที่เชื่อมต่อออกไปด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ซึ่งเป็นที่จอดรถนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันบ้างดีกว่าค่ะ มีทั้งหมดสามห้องนอนจะเป็นยังไง ขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะ ด้านบนนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องนอนแรกนะคะ ที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้าน ที่นี้นะคะเขาจะแบ่งสัดส่วนของห้องนอนค่ะ เป็น สาม ห้อง จะเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานั่นเองค่ะ ห้องแรกนะคะจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวบ้าน ห้องนี้จะเป็นพื้นที่นะคะ แบบลักษณะแนวยาวนะคะ หรือว่าแนวตอนลึกเข้าไปของตัวบ้านค่ะ และที่สำคัญห้องนี้กว้างมากๆเลย เป็นห้อง master bedroom วางเตียงแบบไซส์ หก ฟุตได้ค่ะ และมีระเบียงห้องด้วยให้คุณสามารถออกไปรับอากาศด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ ส่วนอีกสองห้องนอนนะคะ จะอยู่ฝั่งด้านขวามือของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ ที่เป็นห้องเล็กจะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีระเบียงห้องเหมือนกันค่ะ ที่คุณสามารถออกไปรับลมด้านนอกได้ ลักษณะห้องนะคะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ วางเตียงแบบไซส์ขนาด หก ฟุตได้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้นมาอีกค่ะ และก็สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด หก ฟุตได้ ใครจะทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องแต่งตัวแยก ทำเป็นห้องพระหรือว่าห้องทำงานก็ได้เหมือนกันค่ะ ด้านบนชั้นสองนะคะ จะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งเป็นห้องอาบน้ำแยกให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านวิสต้าวิลสาม เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลเปาโลรังสิต ขับตรงไปบนถนนรังสิตนครนายกประมาณ หก กิโลเมตรเพื่อกลับรถ จากนั้นขับตรงต่อไปแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรังสิตนครนายก หกสิบแปด ขับตรงต่อไปอีก สี่จุดห้า กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงคะ บ้านหลังที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะ กับโครงการ วิสต้าวิล คลองสาม ค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ท่านไหนที่ชม อี พี นี้แล้วอยากจะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และยังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้าอยากจะให้โบพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหน ลองพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ